ช่วงนี้มีดราม่าเรื่องของพระพุทธศาสนาเยอะก็เลยมีความสนใจในการเข้ามาศึกษาในส่วนนี้ใช่ป่ะพอมาศึกษาปุ๊บอะ เราได้ใจความหลักๆก็คือว่า ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาจนถึงตอนนี้ เราได้อยู่3นิกายหลักๆนะก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันมากๆฝ่ายที่เราเรียนตอนนี้เราอยู่ก็คือฝ่ายเถรวาทก็จะแบ่งออกเป็นพระบ้านบ้างพระป่าบ้างธรรมยุตกับมหานิกาย เนี่ยก็จะจัดอยู่ในหมวดของฝ่ายเถรวาทที่เน้นในเรื่องของเส้นทางของปัญญาการหลุดพ้นส่วนตัวเป้าหมายสูงสุดก็คือการปรินิพพาน ก็คือการหลุดพ้นจากวัฏจักรสงสารไม่กลับมาเกิดอีกแนวทางปฏิบัติก็คือบรรลุเพื่อที่ปฏิบัติเพื่อที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ซึ่งหมายถึงการดับเพลิงกิเลสแล้ว แล้วก็การที่เราจะไม่กลับมาเวียนว่ายแต่เกิดอีก คัมภีร์สำคัญสำหรับเราก็คือพระไตรปิฎกถือว่าเป็นคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าแนวทางแล้วก็ยึดเรื่องของศีลสมาธิปัญญาโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิและการวิปัสสนาเพื่อทำให้เราเกิดปัญญาในความเห็นจริงในทุกสรรพสิ่ง ปกติจะมีนักบวชที่ถือศีล227 ข้ออย่างเคร่งครัดถือว่าเป็นนักบวชแนวเพื่อการหลุดพ้น จากกิเลสทั้งหลาย เข้าไปสู่ พระอรหันต์ในที่สุด พื้นที่ก็อยู่ประมาณประเทศไทยศรีลังกาพม่ากัมพูชาก็จะเป็น พระที่นับถือนิกายเถรวาทเป็นหลัก ส่วนถ้าเป็นภาคของฝ่ายเอเชียตะวันออกก็จะเป็นมหายาน ส่วนเส้นทางมหายานคือการทำให้ตัวเองเป็นพระโพธิสัตว์และมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเป้าหมายสูงสุดก็คือการเป็นพระโพธิสัตว์นี่แหละ มุ่งช่วยเหลือสรรพชีวิตให้พ้นจาก ทุกภัยก่อนที่ตัวเองจะเข้าสู่นิพพานในที่สุดแนวทางในการปฏิบัติก็คือมุ่งในเรื่องของความกรุณาและเรื่องของปัญญา ไปพร้อมๆกัน โดยไม่มุ่งเน้นเรื่องของการหลุดพ้นของตัวเองมาก่อนแต่จะช่วยคนอื่นก่อน คัมภีร์สำคัญสำหรับนิกายนี้ก็คือคัมภีร์สุทธรัตนมาลาและก็คัมภีร์อื่นๆที่เน้นคำสอนของพระโพธิสัตว์ โดยหลักๆแล้วเขาจะอิงเรื่องของ6พารามิตาหรือ6บารมีก็จะมีเรื่องของทานการให้ศีลการรักษาศีล ขันติความอดทนวิริยะความเพียรสมาธิคือการฝึกจิตให้แน่วแน่แล้วก็เรื่องของปัญญา คือการทำความเข้าใจเรื่องของสัจธรรม ความเชื่อก็คือว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่หลายองค์ที่สำแดงกายออกมาช่วยเหลือสรรพชีวิตเช่นพระอมิตาภพุทธเจ้าผู้เป็นศูนย์กลางของแดนสุขาวดี พื้นที่ก็ประมาณภาคตะวันออกของเอเชียตะวันออกนี่แหละคือจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามแบบประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายเรียกว่านิกายวัชรยานเส้นทางการบรรลุก็คือยันตระและก็คือการบรรลุแบบพุทธภาวะอย่างรวดเร็วเป้าหมายสูงสุดของศาสนาเนี้ยนิกายเนี้ยก็คือ บรรลุพุทธภาวะภายในที่เขาเชื่อว่ามีทุกคนนะในชาตินี้เลย โดยที่จะไม่ต้องไปเวียนว่ายแต่เกิดอีกหลายภพหลายชาติแนวทางในการปฏิบัติก็คือการทำยันตระ ซึ่งเป็นศาสตร์ลึกลับที่มีความเชื่อว่าจะเร่งทำให้ตัวเองตรัสรู้ได้ หลักสำคัญสำคัญของศาสนานิกายนี้คือการใช้กิเลสเป็นเครื่องมือสู่การตรัสรู้ แทนที่จะละทิ้งเหมือนกับเถรวาทเราวชิรยานก็จะสอนเรื่องของกิเลสสามารถเปลี่ยนเป็นพลังทางจิตได้ หากใช้อย่างถูกต้องนะ ก็จะมีมันตราที่เป็นบทสวดเสียงศักดิ์สิทธิ์เพื่อปรับพลังจิตภายในตัวของเราให้เข้าสู่ภาวะแห่งปัญญา มังคละก็คือการใช้ภาพใช้เรื่องของโครงสร้างของจักรวาลเพื่อช่วยให้จิตเรารวมเป็นหนึ่งเดียว มุตราก็จะเป็นเรื่องของการทำร่างกายเพื่อส่งเสริมเรื่องของพลังจิต และสุดท้ายคือคุละ ก็ครูนั่นแหละก็มีครูบาอาจารย์หรือพระลามาที่ทำให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเรา ความเชื่อก็เชื่อในเรื่องของธรรมกาย ซึ่งหมายถึงภาวะที่พุทธะภายในที่แบบไร้รูป พื้นที่เผยแผ่ก็จะเป็นประมาณทิเบตภูฏาน มองโกเลีย และก็บางส่วนของอินเดียและเนปาล สรุปแล้วอ่ะเถรวาทเราก็จะเน้นเรื่องของปัญญาและการหลุดพ้นสู่ปรินิพพานของตนเอง ผ่านการทำสมาธิ ผ่านการมีวินัยที่เคร่งครัด ส่วนมหายานก็จะเน้นเรื่องของความเมตตาช่วยเหลือสรรพชีวิต ผ่านทางการเป็นพระโพธิสัตว์ วัชรยานก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์ของมันตรา เรื่องของจิตวิญญาณเพื่อตรัสรู้ในชาตินี้เลย ก็เป็นประมาณนี้ในสามนิกายหลักๆ